สวัสดีคนดูจาก Facebook และ YouTube นะครับ ผมกลัวจะไม่มี Playerpick ดู อันนี้เป็นตกค้างนะครับสำหรับ เพื่อนๆคนดูนะครับ ที่แบบว่าทำแปดสิบเอ็ดบวกติดเอามานะครับ ดองมาจากบุนเดสแล้วก็มาเปิดลีกอิตาลีนะ ตอนนี้ก็มาหมดแล้วสำหรับวันนี้คือหลังจากวันศุกร์เที่ยงคืนก็จะเป็นลีกอิตาลีแทนหรือชั้นเซเรียนั่นเอง ก็จะมาดูกันต่อนะว่า สิบหก แพ็คเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับ มา ใบแรก
ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดี Rich Boy หากหัวร้อนก็ทักมา โดยที่หากว่าตอนนี้เนี่ยทักไปนะครับ แจ้งว่ามาจากเพจเราเนี่ยลด สิบเปอร์เซ็นต์ทันทีนะ
เผื่อคลิปใช้ได้นะก็เลยอัดไว้นะครับ เปิดมาใบแรกออกมาซ้ำเป็นเป็นดิมิทรีปาเย นะครับ <laughs> ไปต่อครับ สับปรับปันปาไปเรื่อยๆ เปิดออกมาดีสุดอารันกรูสแปดสิบสาม ยังไม่ดีนะ ไปต่อ ไปต่อเป็นทางด้านของ อ่าแฮร์รี่เคนเอามาก่อนเลยครับ rate แปดสิบแปดแบบนี้ นะ rate แปดสิบแปดแบบนี้ เอามาก่อนเลยแล้วก็ไปต่อครับ เนลสันไซเมโดนะครับแปดสิบสาม อ่าต่อเลยครับ ยังไม่มีสีฟ้ามานะเปิดมาเป็นทางด้านของอิตาลีแตกแล้วครับโรเมโลใบแรกนะ ใบแรกมาแล้วนะ เอาเป็นว่า คือ ได้เข้าร่วมแล้วอ่ะนะ ได้เข้าร่วมแล้วได้เข้าร่วมแล้ว นี่ walk out สองเลยนะจากห้าใบ นะ โอ้โห my god ไปต่อไม่มีอะไรเลือกเกป้าไปก่อน เฮ้ยเขาได้เข้าร่วมแล้วนะทุกคนโรเมโลมาแล้วมันเพชร เปิดต่ออืม อ่า เลือกแปดสามให้ไปก่อนอ่ะผมว่าเผื่อเขาไปหยอดนู่นหยอดนี่หยอดนั่นเนี่ยตัวมันมีมาให้หยอดเรื่อยๆแล้วตอนนี้ ไปต่อครับ ไอ้การ์ดดำก็เอามาก่อนคาร์ลอสบักก้านะครับอดีต นักเตะในอิตาลีเหมือนกัน เอ้าเราไฟวาราน walk out มาอีกหนึ่งนะครับมาผิดวีอีกแล้วแต่เอามาก่อน walk out กระจายเหมือนกันนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ก็ มาดูเวนกลับครับเวนกลับเป็นทางด้านของตายาฟิโก้แปดสิบสี่เก็บเลยครับเอาไว้ลิงก์ตัวดีๆนะครับทำ sbc เปิดต่อเป็นทางด้านของเอ้ยยา เอาดินะครับกิลมาโดเปาลินย่ามาสองเลยครับแต่ถามว่าเอาไหม เอามาก่อนเลยครับ rate เก้าสิบนี่มัน แม่การ์ดสีสวยงามแบบนี้ไม่เลือกก็แย่แล้ว เปิดต่ออะไรครับเนี่ย อ่า Playerpick มันดีแบบนี้นี่เองสินะ นะ Playerpick มันดีแบบนี้นี่เองสินะ โอ้โห ไปต่อเอ้า เฮ้ยไอทิศ มัน walk แบบนี้อ่ะ เออ เฮ้ย อะไรครับนี่ เออ หืม ลีกอิตาลีมาแตกอีกใบแล้วเป็นเดอพอลเก้าสิบสาม โอ้ my gosh โอ้ gosh อะไรครับเนี่ย ทุกคนผมเปิด ผมเปิดให้จบๆแล้วนะ โอ้โห การ์ดดำมิลิกแปดสิบสี่อีกอดีตนักเตะอิตาลีเหมือนกันนะโอ้โห นี่ โอ้โห ท่วมท้นเลยครับ โอ้ ท่วมท้นเลยครับ พี่น้อง เดี๋ยวเรียง rate ให้ดูครับ โอ้ gosh โอ้โห นี่ Playerpick แปดสิบเอ็ด บวก แค่เพียง สิบหก ใบนะครับ หน้าแรกแตกกระจุยกระจาย rate ไม่มีต่ำกว่า เก้าสิบ เลยสำหรับ Team of the Season แล้วลีกอิตาลีเนี่ยมา สอง เลยครับ แพ็คคู่ครับ เป็นเดอปอลกับโรเมโร แล้วนี่ เก้าสิบ นี่ สี่ ใบบวกเลยนะเนี่ย คือสเตเกนเคนฮานาโดวิดนี่ก็ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยวาลา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สิบหก ใบ walk ไป เจ็ด แล้ว walk ไม่ใช่ธรรมดาเป็น Team of Season ใหม่แล้ว rate สูงด้วยนะครับ การ์ดพิเศษการ์ดธรรมดามาหมด ยังไม่นับราคา แปดสิบสี่ แปดสิบสาม การ์ดดำ แปดสิบสี่ อีก โอ้โห เฮ้ย มัน เกินไปจริงๆนะทุกคนก็เป็นไงกันบ้างครับ ชาว YouTube นะ ได้เห็นการเปิด Playerpick อันนี้ไว้นี่ก็ รอบหน้าอาจจะได้อาจจะได้เอ่อ ได้ทำดองกันบ้างนะครับ ถ้าหากว่ามีเงินเหลือๆอะไรอย่างเงี้ย ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม แวว